เบรกแรกขอไปดูหน่อยวันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของการเลือกตั้งหาเสียงมันก็จะมีเรื่องของกระสุนดินดำที่เริ่มยิงกันหนักหน่วงในหลายพื้นที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะออกมาแถลงข่าวตอนไปยื่นหนังสือที่กกต.และก็บอกว่าวันนี้มีข้อมูลที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งโดยผู้สมัครที่สระแก้วเขตหนึ่งเนี่ยนะ จ่ายเงินโอนเงินไปให้กับชาวบ้านเขา 3,000 บาทคนเนี่ยต้องมาทำหนังสือ ร้องมาที่ผม ผมต้องมายื่นเรื่องแล้วก็มาร้องกกต.ให้จับผิดด้วยดอกแรก
อ๋อ อืม
นั่นคือพรรคภูมิใจไทยเอาผมเฉลยเลยก็ได้เขาบอกว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยและมีการเอาไว้ใช้นะคะขอบคุณค่ะด้วยนะ
หมายถึงใน
เนี่ย ไลน์เนี่ย
ไลน์นะ
สจ.เปิ้ลเนี่ยนะฮะ ถัดมานะครับแฉที่2นะฮะได้มีการเปิดข้อมูลในแชทไลน์เป็นการคุยกันระหว่างนายชิงชัยแก้วเรือนผู้สมัครสสลำพูนเขต2ภูมิใจไทย
ครับ
คุยกับนายทรงศักดิ์ทองศรีอันนี้รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาบอกว่าถึงขั้นยุบพรรคเลยเพราะคุณทรงศักดิ์นี่เป็นกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยด้วย
อ๋อ อืม
เนี่ยสองเรื่องที่มายื่นกกต.นะฮะ
อันนี้ยื่นแล้วนะ
ยื่นไปแล้ว
ยื่นไปแล้ว
ยื่นแล้วนะฮะเมื่อวันพฤหัสที่27นะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นจริงเหรอ มันใช่ขนาดนั้นแล้วโอนมีการแคปลงแคปไลน์อะไรกันต่างๆนานากรณีของคุณชิงชัยเนี่ยเขาบอกว่าพรรคเนี่ยให้เงิน 50,000 ไปขอพรรคเพิ่มก็คือ 3-5 ล้านบาท
อ่า
คุณชูวิทย์บอกว่าเอ้าสสหนึ่งคนก็ให้ไม่เกิน1.9 ล้านแล้วคุณไปขอ 3-5 ล้านเนี่ยคุณก็เสี่ยงดิทำผิดกฎหมายสิแบบนี้นะฮะ ไปดูทางพรรคภูมิใจไทยเขานี่ออกมาโต้ทันควันครับพี่สำราญ
ใครบางซุปเหรอ
บางซุปออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยบอกว่า2เรื่องนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์มั่ว ไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริง เรื่องแรกเนี่ยนะฮะทางด้านที่บอกว่าสจ.เปิ้ลหรือนางดารุณีภูลสวัสดิ์เนี่ยเนื่องจากอะไรคนที่เขาขอ คนที่เขามามีการพูดคุยทางไลน์เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงของคุณดารุณีและเขาป่วยเสร็จคุณดารุณีก็บอกว่าเขาอยากจะได้เงินไปดูแลรักษาตัวหาหมอก็มาช่วยหาเสียงตั้งนานก็ถือว่าให้เป็นน้ำใจในการมาช่วยหาเสียงไม่ได้เป็นการจ่ายเงินจ่ายทองแต่อย่างใด
ครับ
นี่ หนึ่งดอกนะส่วนดอกที่สองนะครับกรณีที่คุณชิงชัยที่ว่านั้นนะฮะคุณบางซุปบอกว่าไม่มีหรอกส่งมาก็ส่งมาขอเขาก็ส่งกันมาแบบนี้เยอะแยะแต่ปัญหาคือพรรคไม่ได้ให้ไปอย่างที่เขาร้องขอจะให้ได้อย่างไรก็กฎหมายให้ไม่เกิน1.9 ล้าน นะให้ไปส่วนหนึ่งเพราะว่าส่วนกลางก็ต้องไปจัดทำเรื่องของป้ายเรื่องของนู่นเรื่องของนิภาพรวมให้อีก
ครับ
แบบนี้เราไม่ทำและที่สำคัญให้ฝ่ายกฎหมายเตรียมไปดูและเตรียมที่จะจัดการครับ
นี่กรณีคุณชูวิทย์ไปร้องเรียนกกต.จึงถือว่ากระทำความผิดนี่เขาไปฟ้องนะจะฟ้องกลับนะ
นี่ ครับ จะฟ้องกลับ
ถือว่ากระทำความผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา143ยื่นเรื่องร้องเรียนเป็นเท็จกับนางดรุณี กระทำความผิดตามพรบคณะกรรมการเลือกตั้งมาตรา101ซึ่งมีโทษอาญาขณะนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินการกับคุณชูวิทย์
นี่คือ
ก็ต้องพิสูจน์ทราบเรื่องนี้ก็เป็นหลักฐานดูข้อกฎหมายกัน
ครับ
นะ
จริงเท็จประการใดก็ไปสู้กันไปพิสูจน์กัน อีกกรณีนึงอันนี้ภูมิใจไทยกับชูวิทย์นะ
แล้วทำไมคุณชูวิทย์ไม่ไปพรรคอื่นบ้างอ่ะคุณหนุ่ม
ไม่เบื่อไม่เมา ก็เขาก็บอกว่าวันนี้ถ้าใครมีคลิปมีอะไรก็แจ้งมาที่เขานะยอดเงินเท่าไหร่ก็ให้10
อ๋อ
เท่า
ยินดีพรรคอื่นก็ได้นะ
นักข่าวถามว่าพรรคอื่นหรือเปล่าเฉพาะภูมิใจไทยอึ้งนิดนึงแล้วต้องทุกพรรคสิ <laughs> ก็รอดูนะฮะแต่พรรคอื่นไม่เห็นแตะเลยนะหวดอยู่พรรคเดียวนะฮะ ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร
เอาจะพรรคไหนก็ขอให้มันจริงแล้วกัน
จริงแล้วกันถัดมาอีกพรรคหนึ่งฮะอันนี้พลังประชารัฐนะฮะที่นครราชสีมาหรือที่โคราช
อ๋อ
คลิปนี้ว่อนในโลกออนไลน์เลยพี่สำราญ
ใช่ใช่
ว่อนกันมาถึงปุ๊บเอาใบแผ่นพับโบชัวมาแล้วก็ให้เงินไปเอาเงินไปแผ่นพับโบชัวมาให้เงินไปแล้วก็แนบชื่อผู้สมัครด้วยแล้วก็มีการให้เงินด้วยเนี่ยนะฮะ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับในนั้นระบุชื่อเลยนะฮะว่าเป็นสสทัศนียารัตนเศรษฐ์นะฮะสสทัศนียารัตนเศรษฐ์ใครเข้ามาฟังเนี่ยนะฮะแล้วก็จะได้เงิน100 บาทกลับไปเนี่ยคลิปนี้
อ๋อ
เนี่ยนะฮะ มาเสร็จแล้วก็ไปมาเสร็จแล้วก็ไปนะครับ
เสื้อขาวคือใครนะเสื้อขาวเนี่ย
นั่นน่ะสิ คือใครนะฮะถ้าดูลักษณะแบบนี้จะเป็นฝั่งของสสทัศนียาหรือไม่อันนี้ไม่รู้นะฮะแต่คนที่ถืออันนี้มาเสร็จเขาบอกว่าเอาเหรอเอานี้ไปด้วยเหรออ๋อเอาแลกเงินเหรอก็เข้าแถวกันนะครับ เรื่องก็ร้อนเลยสินะฮะเพราะอะไรเพราะว่าทางด้านของคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับก็คุณทัศนียานี่เป็นภรรยา
อ๋อ
<laughs> เป็นภรรยาของคุณวิรัตและเป็นแม่ของรัฐมนตรีอธิรัตน์ด้วยและก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครนะเขต7พลังประชารัฐนครราชสีมาด้วย
คุณทัศนียาลงเขต 7รู้สึกจะได้หมายเลข3นะ
เขต7 หมายเลข3นะครับ เสร็จปุ๊บพอเป็นแบบนี้กกต.โคราชก็รับลูกเลยนะฮะต้องเร่งสั่งการให้มาตรวจสอบแล้วก็ต้องดำเนินการให้มีการแจ้งความร้องทุกข์กันอย่างครบถ้วน และที่สำคัญปัญหาก็คือตอนนี้พลังประชารัฐเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันเป็นลักษณะของการจัดฉากหรือใส่ร้ายกันหรือเปล่ามันไม่มีใครหรอกมาแจกเงินกระโจงครึ่มเดินเข้ามาเข้าแถวตอนเรื่องหนึ่งและก็แนบแผ่นพับด้วยเนี่ยนะฮะ นายวิรัตรัตนเศรษฐ์นะฮะได้มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้บอกว่าเรื่องที่มีการแจกเงิน100 บาทนำโบชัวมาแนบเนี่ยจัดฉากชัดเจน และต้องการให้คนถ่ายรูปเพื่อให้เห็นเงินอย่างชัดเจน อีกทั้งตอนนี้ส่งคลิปไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตนนะจะไปร้องที่กกต.ให้ตรวจสอบเรื่องนี้เพราะมันมีการจัดฉากทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและก็ทำให้เสียหายด้วย
อ๋อ
พร้อมที่จะเอาผิดด้วย นี่
ครับ
นะฮะ
คุณวีระกันยังยืนยันนะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้เพราะเราเป็นทอง เป็นทองยังไงก็เป็นทองวันยังค่ำคุณหนุ่ม นะ
ทองแท้
ทองจริงด้วยนะ
ไม่ใช่ทองคำเปลว ไม่ใช่ทองแดงนะฮะไม่ใช่ทองชุบ
จะมีแจกอย่างนี้จริงๆล่ะแม่
<laughs> พี่สำราญก็เขาบอกว่ามันเป็นจัดฉากครับ
ใช่ไหม
เออ
นั่นน่ะสิใครมาแกล้งคุณวิรัตหรือเปล่านี่ฮะ
เราก็ต้องเชื่อเขา
คุณวิรัตประกาศนี่16เขตโคราชคุณหนุ่มนะ
นะ ครับ
จะเอามาอย่างน้อยนี่12นะ
โอ้ ไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอ
ขอหนึ่งโหลเลย
มีทั้งพลังประชารัฐมีทั้งภูมิใจไทยมีทั้งชาติพัฒนากล้ามีทั้งเพื่อไทย แย่งชิงกันอยู่นั่นนะฮะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่คนเดียวจะกวาดมัน12เลยนะโหลนึง
ขอ 12
เหลือให้คนอื่น4ก็พอ
แต่ว่าเขาวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยคุณวิรัตน่าจะได้4 ถึง 5พลังประชารัฐนะ
โอ้หายไปเยอะ อ้าว
อ้าวทีนี้มีจังหวัดไหนอีกอะ
ถัดมามีอีก อันนี้นครศรีธรรมราชบ้านพี่สำราญที่ท่าศาลา
ไปใต้เหรอ บ้านอันนี้เป็นรู้สึกเป็นผลงานของ เครือข่ายการเมืองสะอาดนะ ที่ตั้งขึ้นมาแล้วแล้วก็มีดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ครับ
เป็นประธานใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มีคณะทำงานมีกรรมการเครือข่ายอยู่หลายองค์กรนะฮะ เหตุเกิดที่ท่าศาลาคุณหนุ่มว่ายังไงอ่ะ
ครับ เครือข่าย การเมืองสะอาดนะครับได้มีการโพสต์คลิปนะฮะแล้วก็โพสต์ภาพนี้เป็นเอกสารนะที่มีการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับ เหตุการณ์ก็คือว่ามีประชาชนเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่านายอำเภอท่าศาลาเนี่ยขู่ประชาชนห้ามยุ่งการเมือง ห้ามยุ่งการเมืองถ้าคุณไม่หนุนภูมิใจไทยนะฮะแล้วก็พร้อมระบุว่า หากเรื่องนี้นะเป็นเรื่องจริงนายอำเภอเนี่ยเจอมาตรา157ปวิอาญาแน่นอนนะฮะเจอมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา157แน่นอน เครือข่ายการเมืองสะอาดกำลังตรวจสอบอยู่เหตุเกิดขึ้นที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะคือ
ที่เห็นเมื่อกี้ที่ลงบันทึกเอาไว้นะ
ครับ
ก็คือมีผู้ไปร้องใช่ไหม
ใช่
นี่นะนายอำมาตย์ไสทองอายุ62ปี นะอยู่อำเภอท่าศาลานครศรี ก็ได้ไปบันทึกว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นคล้ายๆโดน
ก็ข้อที่หนึ่งก็คือในฐานะที่เขาเป็นประธาน
เนี่ยโดนตะคอกโดนขู่
ครับ
กกต
นะจากนายอำเภอ
โคเกตกาวอยากให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของตรงนั้นก่อน
ก็เลย ต้องไปบันทึกไว้ที่สน.
ก็มีรถมา2 คันเนี่ยพี่สำราญ
เพราะ การไม่เป็นกลางในเรื่องของการทำงาน
ท่าศาลา สภ.
มีรถมา2 คันเนี่ย
และก็ข้อที่สอง
มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะทีมอส.
ให้เขาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของวินัยที่
ก็ลงมาแล้วก็มาบอกว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ทำกับ ชาวบ้านทำกับ
นะครับ ซึ่งนายอามาตย์นี่ก็เป็นประชาชนในพื้นที่นะ เขาบอกว่าเป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งด้วย
คุณอามาตย์เลยนะ
คุณอามาตย์
คือผมเนี่ยได้ยินมาแล้วล่ะเรื่องนี้นะแต่ไม่รู้เป็นคนเดียวกับท่านนายอำเภอหรือเปล่า
ใช่ไหมครับ
ว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง
ว่า ครับ
ของอำเภอท่าศาลานะ
ครับ
มีพฤติการอย่างนี้เลยอะ
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าใช่ท่านนายอำเภอไหมใช่ไหมฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นท่านนายอำเภอหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ไม่รู้
ครับ
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้นี่ชาวบ้านเขารู้กันทั้งอำเภอ เขารู้กันทั้งอำเภอ นะแต่ไม่รู้ว่าใช่ท่านหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ทางมท.ทางไหนอ่ะ
ก็ ต้องต้นสังกัดแล้วครับต้องมหาดไทยแล้วฮะ
ถ้าเป็นในอำเภอนะ
ผู้ว่าอะไรก็ต้องสั่งการจัดการลองตรวจสอบดูเรียกมาสอบมาคุยดูมาเค้นดู
หรือเป็นข้าราชการคนอื่นหรือเป็นคนอื่นก็ผู้ว่าก็น่าจะรู้มั้ง
ไปทำไมเนี่ย กล้องวงจรปิดเนี่ยมันชัดขนาดนี้
อ๋อเหรอ
นะครับมาตอนกลางคืนจอดปุ๊บแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเพราะว่าคนนี้ต้องอย่าลืมว่าเป็นหัวคะแนนนะ
จริงๆคงจะมีพฤติกรรมนะในเรื่องของการแจกเงินการ
ครับ
ซื้อเสียงการใช้อิทธิพล
ครับ
ใช้อำนาจหน้าที่ในการแทรกแซงการเลือกตั้งในรูปแบบต่างๆอีกมากมายมหาศาลนะครับ
ครับ
ที่คุณหนุ่มกับผมรายงานมานี่แค่ยิบย่อยนะฮะ
ก็
เล็กๆ
ท่านผู้ชมที่มีคลิปมีเบาะแสแบบนี้นะฮะที่เจอการกระทำทุจริตการเลือกตั้งสามารถที่ส่งเข้ามาได้ที่ Top News ของเรา Top News เราก็ได้แล้วก็ เครือข่ายการเมืองสะอาดก็ได้เข้าไปที่ Facebook นะครับเขาก็มีเจ้าหน้าที่
ก็คนละไม้คนละมือนะก็กกต.เองก็ต้อ
โอ้ต้อง action แล้วนะ
ง action นะเมื่อกี้พาดหัวว่าอะไรนะ
ครับ
right action
อะไร action ปล่อยให้ภาคประชาชนเขาโอ้โหเดือดดาลกันหมดตัวเองเนี่ยยังนิ่งอยู่ทองไม่รู้ร้อนไม่ได้นะ
นะ อย่าทำตัวเป็นนาโต้นะขออภัยนะ no action ใช่ไหม
ใช่โนด
talk only
<laughs>
นะ
อ้าว เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปดู ลุงป้อมนะลุงตู่แล้วก็คุณจุรินทร์นะฮะช่วงชิงพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะพี่สำราญ
ครับ
นะครับ